ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของพี่หงาคาราวานนะฮะ อยู่ในชุดพ่อเราอดทน ชื่อเพลงเพื่อนเก่าบ้านเกิด โดยส่วนตัวก็ไม่เคยได้ยินเพลงนี้หรอกครับ ไม่เคยเล่นเลยนะฮะ มี เอฟ ซี ขอมาน่าจะสองคนติดค้างไว้นานละ พยายามเล่นมาหลายรอบ ก็ พอจะดำน้ำให้เพื่อนๆได้เห็นแนวทางกันนะครับ เพลงนี้มันลำบากที่ว่าเราไม่มี เนื้อเพลงไม่มีคอร์ด เราต้องมานั่งเขียนเนื้อแล้วก็ใส่คอร์ดเข้าไป นะครับ ผิดผิดถูกถูกก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พอใช้ได้ ส่วน intro ก็ ฟังไม่ค่อยจะออกหรอกครับ มันเป็น สไลด์นะ ก็ประยุกต์เอานะครับ พอที่จะก้อมๆแก้มๆนะ <laughs> เพื่อน เรามามั่วกันแล้วกันนะครับ ครับผมมั่วให้ดูก่อนนะฮะ คอร์ดที่ใช้ก็จะมี G แล้วก็เป็นคอร์ดเนี่ย จับเหมือน G แต่สไลด์มาช่องสอง แล้วใส่ E minor เข้าไป มี C มี D นะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ จากวัน ที่เคยฉันยังเป็นเด็ก จากวันที่เคยมีทุกข์และสุขใจ เวลาได้ผ่านเลยไป สิบปียี่สิบปี ยี่สิบห้าปี เพื่อนเอ๋ยเคยเรียนด้วยกันวัยเยาว์เช้าเช้าพร้อมเพรียงร้อยเรียงเพลงชาติไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ไม่ยอมให้ใคร ย่ำยี วันนี้เรามาร่วมกัน สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม พัฒนาบ้านเกิดแหล่งที่เราเกิดเรื่องชื่อหรือไกล เรื่องชื่อลือไกล ในทางสร้างสรรค์ ครับเพื่อนๆ เพลงนี้ก็เล่นโดยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เล่นโดยประมาณนี้ <coughs> ความยากของมันอยู่ที่จังหวะการเข้าออกในการร้องเพลงนะครับ จังหวะเข้าออกในการร้องเพลง มันจะแปลกๆอยู่นะครับ บางทีมันเข้าช้า บางทีมันต้องรอในการเข้าเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูใหม่นะ <coughs> Intro ไม่ต้องพูดถึงนะเพื่อนๆ ไปแกะกันเอาเอง <laughs> ลุงหนุ่ยก็มั่วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดู intro ก่อนก็ได้ครับว่าลุงหนุ่ยมั่วไปยังไง ลุงหนุ่ยมั่วไปอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ครับ ลุงหนุ่ยมั่วไปนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาต้องสไลด์เอานะครับ ก็ประเด็น intro เพื่อนๆก็ไปแกะกันเอาเองนะครับ ว่าจะไปในแนวทางไหนนะฮะ ฟังไม่ค่อยออกนะครับเพลงนี้ ส่วนในเนื้อร้องและคอร์ดมันนะ เพื่อนๆดูนะครับ จากวันที่เคย ที่เคยเนี่ย เพื่อนๆจากคอร์ด G เนี่ย ให้เพื่อนๆลูดมาอยู่ช่องที่สองเลย จับเหมือน G นอกนะ จากวันที่เคยฉันยังเป็นเด็ก จากวันที่เคย อ่ะ เอาใหม่นะ จากวันที่เคยฉันยังเป็นเด็ก จากวันที่เคยมีทุกข์และสุขใจ พัก เวลาได้ผ่านเลยไป สิบปียี่สิบปี ยี่สิบห้าปี เพื่อนเอ๋ยเคยเรียนด้วยกันวัยเยาว์เช้าเช้าพร้อมเพรียงร้อยเรียงเพลงชาติไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ไม่ยอมให้ใคร ย่ำยี วันนี้เรามาร่วมกัน สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม พัฒนาบ้านเกิดให้แหล่งที่เราเกิดเรื่องชื่อหรือไกล เรื่องชื่อหรือไกล ในทางสร้างสรรค์ อีกรอบนะครับ จากวันที่เคยฉันยังเป็นเด็ก จากวันที่เคยมีทุกข์และสุขใจ เวลาได้ผ่านเลยไป สิบปียี่สิบปี ยี่สิบห้าปี เพื่อนเอ๋ยเคยเรียนด้วยกันวัยเยาว์เช้าเช้าพร้อมเพรียงร้อยเรียงเพลงชาติไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ไม่ยอมให้ใคร ย่ำยี วันนี้เรามาร่วมกัน สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม พัฒนาบ้านเกิดให้แหล่งที่เราเกิดเรื่องชื่อหรือไกล เรื่องชื่อหรือไกล ในทางสร้างสรรค์ อีกรอบครับ จากวันที่เคยฉันยังเป็นเด็ก จากวันที่เคยมีทุกข์และสุขใจ เวลาได้ผ่านเลยไป สิบปียี่สิบปี ยี่สิบห้าปี เพื่อนเอ๋ยเคยเรียนร่วมกันวัยเยาว์เช้าเช้าพร้อมเพรียงร้อยเรียงเพลงชาติไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ไม่ยอมให้ใคร ย่ำยี วันนี้เรามาร่วมกัน สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม พัฒนาบ้านเกิดแหล่งที่เราเกิดเรื่องชื่อหรือไกล เรื่องชื่อหรือไกล ในทางสร้างสรรค์ ครับเพื่อนๆ สำหรับการเล่นคอร์ดและการร้องเนื้อเข้าไปนะครับ จังหวะมันก็จะเป็นลักษณะที่ลุงหนุ่ยได้ เล่นให้ดูนะครับก็เล่นโดยประมาณนี้แหละครับ ต้องระวังการจังหวะที่เข้าร้องนะครับ บางทีมันหน่วง มันหน่วงอยู่นะครับเรารีบเข้ามันก็ผิดเลย โดยเฉพาะท่อนแรกๆนะครับ จังหวะมันจังหวะเข้าร้องมันจะแปลกๆนะเพื่อนๆต้องรอบางทีต้องรอจังหวะเข้านะครับ <coughs> ส่วน intro เพื่อนๆก็ไปเล่นกันเอาเองนะครับไปเล่นกันเอาเอง เรื่องคอร์ดเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีคอร์ดอะไรบ้าง จะถูกจะผิดผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเล่นแล้วมันเข้า <laughs> intro ก็ไปมั่วกันเอาเองนะครับ ก็แล้วแต่จะ แกะใส่กันเข้าไปนะครับอาจจะไม่ต้องเหมือนหรือ create ขึ้นมาใหม่ ฟังดูแล้วมันพอเป็นเพลงก็ <laughs> เอาอย่างนั้นแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ ลองฝึกกันดูนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับ